แอบส่องชีวิตหลังกล้องลิซ่าBlackpinkแต่งตัวชิลล่องเรือเที่ยวเวนิสเก๋ๆ เป็นกระแสไวรัลไปทั่วโลกกับความสวยสง่าดุจดั่งเจ้าหญิงผู้ทรงศักดิ์ของไอดอลสาวลิซ่าBlackpinkที่ปรากฏตัวในงาน Bulgari Mediterranean High Jewelry Collection ที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลีในขณะล่าสุดลิซ่าBlackpinkก็ได้อวดลุคน่ารักน่ารักชิลเรียบง่ายกับชีวิตหลังกล้องผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวที่ตอนนี้มีผู้ติดตาม 93.7 ล้านคน โดยลิซ่าก็ได้ออกไปใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไป ลองไปนั่งเรือชิลๆชมความงาม ชมสถาปัตยกรรม ชมวัฒนธรรมของชาวเวนิส เป็นอีกหนึ่งทริปที่ได้ทำงานและเที่ยวไปด้วยกัน ซึ่งเธอดูแฮปปี้มากๆกับมันเลยล่ะค่ะ ทำเอาบลิงเห็นภาพและอดยิ้มตามไม่ได้ และมีความสุขไปด้วยจริงๆ